สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีจัดประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาแนวทางตรวจประเมินผลคะแนนให้กับสถานประกอบกิจการในพื้นที่รับผิดชอบตามหลักเกณฑ์ที่กรมกำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมการแถลงข่าวการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ลานโพข้างพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวพัฒนาจิตฉ่ำนิติกรปฏิบัติการ ร่วมการอบรมหลักสูตรแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจต่อการบริหารงานบุคคล ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารโดม เจ็ดสิบ ปีวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีโดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบหก มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาววันดีจันทวงศ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการตรวจคัดกรองบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจำนวนสองแห่ง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุรัตน์จันทรนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานรัฐพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายพิริยาฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกานางลุงทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ณ โรงเรียนวัดปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงและความมุ่งมั่นของผู้บริหารและบุคลากรกรม และเป็นการให้คำมั่นต่อสาธารณชนว่าจะบริหารราชการและปฏิบัติหน้าที่ตามหลักธรรมาภิบาล ไม่กระทำการทุจริตและยึดมั่นในความยุติธรรม ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวปัญจชมสุขนาคสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน